น้อง ROBOT มีสองสีนะคะ แต่เราเลือกสีชมพู ดูกันนะคะ อันนี้ข้างหลังน้อง ROBOT นะคะ จะหน้าตาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
น้อง ROBOT นะคะ อันนี้เปิดฝา แทนแทน อันนี้กล่องเก็บขยะ กล่องเก็บที่ดูดฝุ่นนะ ทุกคน นี่ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็แกะได้นะคะ เก็บไว้เหมือนเดิม ค่ะ เราก็จะมาเทสการทำงานของน้อง ROBOT นะคะ เปิดสวิตช์เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย พอเราจะปิดสวิตช์นะคะ จึ๊บ นี่เลย สวัสดีค่ะ น้อง ROBOT ลองทดลองใช้งานแล้วนะคะ วิ่งเร็วจืดมากเลย พอชาร์จแบตแล้วก็วิ่งจืดเลยนะคะ อันนี้คือข้างหลัง อันนี้ผ้า ที่ทำความสะอาด อันนี้ ส่วนนี้เป็นสวิตช์นะคะ เปิดปิด แล้วก็มีตรง ช่องเสียบสายอะแดปเตอร์ค่ะ ตรงชาร์จ และถ้าเราชาร์จ น้อง robot ยัง ไฟ ไม่เต็มนะคะ ขณะชาร์จก็จะเป็นสีแดง แต่ถ้าน้อง robot เต็มแล้วก็สถานะมันก็จะไฟจะดับลงนะคะ น่ารักไหมคะ หุ่นยนต์ตัวน้อย น้องสาว อันนี้น้องสาวของเรานะ รับน้องสาวมา ก็จะมี ที่ได้มาก็มีสายอะแดปเตอร์ แล้วก็อันนี้แปรงปัดทำความสะอาดน้อง robot นะคะ